ในข้อนี้จะเป็นการใช้ iferror นะครับ เดี๋ยวลองมาใส่รหัสพนักงานกันก่อน สองเจ็ดห้า โอเค เราอยากจะทราบว่าพนักงานรหัส สองเจ็ดห้า เนี่ยเขาชื่ออะไร เราก็ใช้ VLOOKUP หา บี สาม หาจากที่ G จี สาม ถึง เจ เก้า หาในคอลัมน์ที่เท่าไหร่ ชื่อพนักงานอยู่ในคอลัมน์ที่สอง ในคอลัมน์ที่สอง ต่อไป จะใช้ true หรือใช้ false ใช้ false นะครับ เพราะว่าเราต้องเลือกแบบ exact match รหัสพนักงาน สองเจ็ดห้า ก็ต้องเป็น สองเจ็ดห้า exact match โอเค ตอนนี้เราใส่รหัสพนักงานไว้ สองเจ็ดห้า แต่ถ้าเราไม่ใส่เราลบทิ้ง เห็นไหมครับ VLOOKUP จะเกิด error ขึ้นมาแบบ เอ็น เอ เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันไม่ให้เกิด error ขึ้นมานะทำได้โดยใช้ iferror นะครับ เอา iferror ไปวางไว้หน้า VLOOKUP ด้านหลังสุดก็ comma แล้วเราอยากจะให้มันแสดงอะไร เช่นอยากให้แสดงช่องว่าง ก็ใส่ช่องว่างไปนะ แบบนี้ เห็นไหมครับ เอ็น เอ หายไปแล้วนะ ทดลองใส่ตัวเลข ห้าหนึ่งหนึ่ง โอเค ก็คือชื่อพลอยโผล่ขึ้นมา ทดลองทำช่องที่อยู่กับเบอร์โทรศัพท์ดูนะครับ ใช้ iferror ร่วมกับ VLOOKUP